เขาเรียกว่ากวนตีน
อือหือ เออประมาณเนี้ย
ถ้าพูดกันอย่างนั้นเขาเรียกกวนตีนและเป็นผู้หญิงด้วยนะแล้วแถมต่อปากต่อคำกับยายคนนี้
อ่ะ ใช่ อ่ะฮะ
ยายคนนี้มันเหมือนจะจะกินเลือดกินเนื้อท่านนะอารักษาการนายกรัฐมนตรี
ใช่
และตัวมึงเองเนี่ยมึงไม่ดูสภาพมึงเลย
น้ำเสียงที่ใช้
ผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยจรรยาบรรณก็ดีหรือพวกนี้เนี่ยมันเรียนผ่านทางสื่อจริงหรือเปล่า
อ่ะฮะ อ่ะ ค่ะ
มันได้รับการอบรมจากพ่อแม่มันมาเปล่า
อือฮึ
ว่าการให้เกียรติคนการให้อะไรเนี่ยอย่างผมด่าผมก็ด่าหยาบแต่ผมด่าคนที่เลวระย
ใช่
ำผมไม่เคยด่าคนดี
เช้าถูก
คนดีๆทำดีผมเนี่ยยินดีกับเขา
อือฮึ
มีทั้งดีมีทั้งเลวแต่เรื่องเลวถ้าเรื่องเลวมีน้อยก็เราก็ต้องเอาความดีเขาเข้ามากลบ
ถูก
แต่ไม่ใช่วันนี้โอ้โหมันจะจี้เอาให้เป็นให้ตาย
อืม
แล้วคุณดูนะครับ ผู้นำประเทศอย่างเราอย่างรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย
ใช่
ดูตั้งทำงานครับไม่มีการพักผ่อนไม่มีการพักผ่อนแล้วใจเย็นมาก
ใช่
เรียกผู้สื่อข่าวยายคนเนี้ยอีคนเนี้ยเรียกท่าน
ท่านทุกคำ อ่าท่าน
เรียกท่านอย่างนี้
ใช่
เขาเหมือนกับอะไรครับมึงเนี่ยเป็นเป็นรุ่นลูกเขา
ใช่
เขาก็พยายามใช้คำว่าเป็นผู้อาวุโสกว่าเรียกท่าน
อืม
ดีว่าไม่เรียกลูก
อ่าเขาพูดว่า
แต่มึงก็ยังดันทุลังที่มึงจะอยากดังคือพูดง่ายๆการตั้งคำถามบอกว่าถ้าถ้าเป็นผมตอนสัมภาษณ์อ่าตอนเลือกตั้งเลือกตั้งสัมภาษณ์คนนู้นสัมภาษณ์พรรคนี้
ถาม ค่ะ
เราจะถามว่านโยบายเป็นไงครับและคิดว่าวันวันนี้จะสู้เขาได้ไหม
อืม
ยังไงได้ทำไมคุณไม่ถามอย่างนี้
อือฮึ
คุณไปถามอะไรเรื่องเกี่ยวกับภาษีภาษี
ใช่
เสร็จแล้วอะไรครับมันเป็นเรื่องที่จะต้องพูดคือเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการหยุดยิงความเป็นความตาย
ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษีต้องภาษีทั้งมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับแต่ถ้าคุณจะให้เกี่ยวให้โยงเดี๋ยวเขาก็ตอบได้
คือเขาจะ อ่า ใช่ถูกถูกถ้าคุณถ้าคุณจะตั้งคำถามมันก็ต้องตั้งคำถามที่มันที่มันเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศไหม
แค่นั้นเอง เออ
คุณต้องตั้งคำถามที่ที่เอ่อต้องต้องเป็นคำถามที่มันดูดีไหมแล้วเพื่อที่เขาจะได้ได้คำตอบออกมาให้อย่างถูกต้องแต่ไม่ใช่คุณไปตั้งตั้งคำถามว่าไงป่ะ
อ่า อ่า
เหมือนประมาณว่า คุณภูมิธรรมเนี่ยนะไปโยนให้กับกองทัพเรื่องของภาษีก็คือไปโยนผูกคอกองทัพไหม
เดี๋ยวเอาเอาแค่คำนี้มึงก็ผิดและอีเวน
ใช่
คือจะไปโยนให้กองทัพได้ไงกองทัพเขามีหน้าที่ป้องกันประเทศเขาไม่มีหน้าที่ไปคุยเรื่องภาษี
ถูกต้อง
อีควาย
เออแล้วเรื่องของภาษีเนี่ยสื่อคนนี้เนี่ยนะต้องด่าไปถึงคนที่ จ้างคุณด้วย
อืม
คุณก็ไม่ให้ข้อมูลอีสื่อคนนี้มาก็ด้วยหรืออาจจะให้มาแต่อีสื่อนี่ไม่เอา
วุฒิภาวะยายคนนี้เนี่ยใช้ไม่ได้
อ่าเพราะอีนี่เนี่ยตั้งคำถามอยู่บนความสะใจของตัวเอง
คุณพูดไปได้ยังไงจะยุให้รัฐบาลกับกองทัพเขาเสี่ยมกันอย่างนี้ให้เขาตีกันทั้งๆที่เขาเป็นปึกแผ่นกันประชาชนวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาใจจดใจจ่อให้กำลังใจทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพว่า
อืม
วันนี้จะทำยังไง
อืม
บางคนนี่ไปเอาข่าวมั่วๆมาเรื่อง fake news เมื่อกี้ฝากบอกอ่า
อืม
อ่าท่านรัฐมนตรีไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะบอกว่าบอกด้วยนะเรื่อง fake news นะ
อืม
ตามไม่ทีเธอใครให้ข่าวร้ายขายอะไรกับประเทศเนี่ย ไม่เคยให้ข่าวสร้างสรรค์ประเทศ
ตอนนี้เนี่ย
นะฮะ
ทั้งฝั่งเราก็รู้นะแล้วก็ได้เตือนมาแล้วด้วยกับพี่น้องประชาชนว่า ตอนนี้ไอ้พวกที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันหากินไม่ได้
ไม่ได้แล้วฮะ
พอมันหากินไม่ได้ปุ๊บเนี่ยไอ้พวกเขมรมันก็เลยจ้างไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยการเอาข่าว fake news เข้ามาที่ประเทศไทย
นี่แหละ นะ
ทีนี้ถามว่าประเทศไทยตอนนี้ตั้ง war room กันแล้วหรือยังนะสกัดกั้นไอ้ข่าว fake news แล้วก็ฝากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วก็ละกันนะคะไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่อะไรที่ยังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งแชร์ไป
อย่าไปเชื่อฮะ
แล้ว แล้วที่สำคัญนะคะต้องยุ้ยบอกเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใครรู้ไหมคือสื่อหลักเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
<coughs> นี่แหละ
ถ้าคุณไม่เอา fake news มาบอกประชาชนก็จะไม่แชร์เพราะส่วนใหญ่ที่ประชาชนแชร์แฟร์แชร์เนี่ยเกิดจากอะไรไหมเกิดจากสื่อหลักเนี่ยแหละเอามาเผยแพร่แล้วเอามาพูดก่อน
นะ แล้วอะไรรู้ไหมฮะผมนี่ฟังคาหูเห็นคาตาหน้าจอเลย
อ่า
สื่อบางสื่อ แหมมานั่งจะเอาเป็นเอาตายเกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวระหว่างกับอ่าอีหอยหลอดของเขมร
อีหอยรอดคนไหนอ่ะ
ก็อีหอยหลอดน่ะที่ติดพลโทอ่ะ
<laughs>
น่ะแม่งไม่รู้ได้มาเพราะอะไร
อีนางมาเรียนะ
ไออีมาลีหอยหลอดอ่ะ
เออ
น่ะ คุณแทนที่คุณจะบอกว่าของเราเนี่ยทำไมการข่าวช้ามันไม่ได้ช้าหรอกครับ
อ่า
การข่าวของเราเนี่ยการจะออกข่าวของเราเราเป็นประเทศเราบอกแล้วไงเราเจริญกว่าเขา ถ้าข่าวไม่จริงแล้วเรามาออกก่อนคนก็ด่าอีก การข่าวไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโฆษกรัฐบาลโฆษกกองทัพบก วันนี้ถ้าพูดอะไรออกไปถ้าแล้วมันไปตรงกันข้ามอีกไอ้คนฟังมันก็ไอ้คนที่มันอคติอยู่แล้วมันก็อคติอยู่อีก เพราะวันนี้การข่าวก็ถึงบอกเลยครับ ว่าเขาให้เป็นกิจจลักษณะโฆษกรัฐบาลแถลงเรื่องนี้อ่าโฆษกของกองทัพเขาก็มีมาใช่ไหมฮะมีอ่าท่านนายทหารเรือกลับกับสุภาพสตรีกับสุภาพบุรุษ
อ่า
และตอนเช้าจะเป็นท่านวินไทย
อืม
นะฮะเป็นองค์ขาว
อ่ะองค์ขาวองค์ดำ
องค์ขาวองค์ดำ
อืม
นะเราต้องขออนุญาตเรียกกันอย่างนี้นะเพราะ
เสเบิร์ด
อ่าเสเบิร์ดกับเสวินไทย
อ่าเสเบิร์ดนี่เขาเป็นองค์ดำ
องค์ดำ
แล้วก็ส่วนอ่าท่านวินไทยเนี่ยเขาจะเป็นเสเอ่อองค์ขาว
เขาเป็น องค์ขาวพระเอกาทศรสกับอ่าพระนเรศวรในเล่นของเรื่องอ่าของท่านมุ้ยก็เลยบอกว่าเราต้องฟังข่าวอย่างนี้
เออ ใช่ อ่า อ่า
นะครับแล้วแล้วคนที่บอกว่าโอ้ยเราจ้าก็คุณเล่นไปฟังข่าว fake news กัน
อ่า
วันนี้จะมาโทษไม่ได้หรอกครับการแถลงข่าวหรือการให้ข่าวของกองทัพก็ดีของรัฐบาลก็ดีต้องมีการสกรีนครับ
อ่า อ่า
ผมไม่ได้มาเข้าข้างนะแต่ผมพูดด้วยความเป็นจริง
อ่า
เพราะว่าการข่าวอย่างนี้ถ้าปล่อยออกข่าวมั่วๆออกไปตายเลยฮะเสียหายหมด ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นนะทางการข่าวอย่างนี้แต่ก็ต้องฝากบอกคุณจิรายุห่วงทรัพย์
ว่า
คุณจิรายุครับในฐานะเรารู้จักกัน
อ่า
เป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่า
ผมรุ่นพี่
ว่า
นะพี่บอกเลยอยากบอกว่าท่านจิรายุว่าไงรู้ไหม
ว่า
ให้สกรีนนักข่าวในทำเนียบเวลาสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
สกรีนหน่อยนะครับ ถ้าสกรีนได้ช่วยหน่อยนะฮะ
อ่า
เพราะว่าภาพมันออกมาเนี่ยเป็นการโอ้โหไม่ไหวฮะถ้านักข่าวฐานดอนสี่เป็นอย่างนี้กันหมดประเทศไทยผมถามแล้วครับแล้วคุณจะเอาข่าวที่ไหนฮะจะทำยังไง
อ่า
ผมเนี่ยครับเห็นใจท่านรัฐมนตรี ภูมิธรรมมากการทำงานตื่นเช้าไม่มีครับแนบนอนไม่ได้นอนบ่ายต้องมากว่าจะกลับแล้วกว่าจะมาสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่เรื่องเดียวหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่อง ทำหน้าที่แทนนายกแพทองธาร แล้ววันนี้ก็อยากฝากบอกฮะเมื่อไหร่จะคืนอำนาจให้นายกแพทองธารสักทีนะ
ค่ะ
นะครับจะได้ดูกันนะว่าการทำงานมันเป็นยังไง
แหมแหมชอบ
ไม่ต้องมานั่งด่ากันตามหลัง
ชอบประโยคนี้มากเลย
ฮะ
เมื่อไหร่จะคืนอำนาจ
คืออำนาจฮะ
ให้นายกรัฐมนตรีสัก
เพราะวันนี้เนี่ยก็บอกแล้วไงครับพอโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยไม่รู้ใครจะทำ
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนมาให้กับรองนายกทำ
ค่ะ
ทั้งๆเรามีนายกอยู่แล้ว
ใช่
เห็นไหมฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนายกตัว นายกตัวจริงหรือตัวปลอมก็ไม่แน่ใจอ่ะไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเห็นไหมมันโพสต์มันด่ามันว่าคนไทย
อืม อ่า อ่า
มันหาว่าเราเนี่ยโกหกอย่างนั้นอย่างนี้และตัวมันก็โกหกมาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ฝั่งเราเนี่ยประเทศไทยนะฮะให้คืนอำนาจกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรสักทีหนึ่งจะได้มีการตอบโต้ได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันกันขึ้นมาบ้าง
อืม แล้วบอกเลยครับว่า
ฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับผมไปได้ทุกหมู่ทุกแหล่งทุกที่นะฮะสถานที่บันเทิงเริงรมย์ที่ผมได้ผ่านไปดูผ่านไปเจอ
ค่ะ ค่ะ
ยามค่ำยามค่ำคืนเนี่ยไปเจอคนนู้นไปเจอคนนี้ไปเจอคนนี้เผอิญนะ
ค่ะ
ผมไปเจอ อ่าคนเขมร
ฮะ
น้องๆเขมรไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่เขาทำงานเป็นอ่า waiter
ค่ะ
คือเด็กเสิร์ฟ
ฮะ
นะเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กอะไรตามตรงนี้ตามตรงนี้ตามนี้เขาคุยภาษาไทยก็ผมก็ไปคุยกันหลายคนโดยเฉพาะน้องสุภาพสตรีผมบอกเห็นเป็นยังไงครับเขาบอกเป็นไงแล้วอย่างนี้ที่บ้านจะอยู่ไงเราไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เราผมเรานะเราไม่มีการรังเกียจนะ
ค่ะเขาตอบว่า
เพราะไม่ใช่เรื่องของเขาที่เราจะต้องไปรังเกียจคนเขมร
ค่ะ
เราก็ถามว่ารู้ไหมเขาตอบเลยน้องๆหนูขอไม่กลับค่ะ
ค่ะ อืม
หนูขอไม่กลับหนูขออยากอยู่ประเทศไทย
อืม
แล้วหนูก็จะมีแฟนเป็นคนไทยอยากจะมีแฟนเป็นคนไทย
อ๋อเขาทำมาหากินอยู่ที่นี่
แล้วก็บอกว่า ถ้าหนูตั้งหลักประเทศไทยได้หนูก็จะไปเอาพ่อแม่กลับมาแล้วก็ขอมาอยู่ประเทศไทยเขาจะไม่กลับ้ไปอีกแล้ว
โอ เขาเขาเป็นคนเขมรหัวใจไทย
ครับแล้วอีกอย่างและกลุ่มผู้ชาย
ค่ะ
อ้าวว่าไงครับผมก็ไม่กลับยังไงผมยังไงหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่กลับ ผมก็ไม่กลับกลับไปอดตายแล้วผมขออยู่เนี่ยแหละอยู่ประเทศไทยแล้วมีคนหนึ่งบอกโอ้โหรักสถาบันเรา
ฮะ ค่ะเออ
จำได้ไหมก็ออกติ๊กต็อกรักสถาบัน
เขาพูดว่า อ๋อใช่
รักพระเจ้าอยู่หัวรักอะไรเราก็เลยบอกโอ้โห
ใช่เขารักพระเจ้าอยู่หัว แล้วสถาบันของเรา
เรา เราเป็นคนไทยเนี่ยนะแม่โอ้โหเราจุกอกเลย
ใช่ เราฟังแล้วเราก็มีการซึ้งอ่ะ
ฮะแล้วไอ้คนไทยบางคนนะครับที่ไม่รักนะครับ
เออ
ที่มึงคิดจะจะเห็นต่าง
อ่ะฮะ
แม้กระทั่งกองทัพเขายังให้กำลังใจกองทัพไทย
ค่ะ
นี่ขนาดเขาเป็นส่วนเดียวนะของเขมร
ฮะ
แต่ผมได้ถามเขาแล้วเขาทำงานถามแล้วกี่ปีบอกอยู่หลายปีแล้วก็ อยู่ที่นี่เราบอกไม่เป็นไร บอกไม่เป็นไรแล้วครับเราคนไทยเราจิตเมตตาเราคนไทยเราผมเชื่อคนไทยเนี่ยเมตตาไม่เหมือนกับบางคนนะที่ไปตกเขานะวันนี้โดนติดคุกแล้วไปอยู่ในกรงนะ
อืมก็อันนี้ก็ไม่ควร
ไอ้ชื่ออะไรนะ
อ่าชื่อกงมินอะไรก็ไม่รู้
ไอ้กง ไอ้กงกงกงเมืองมิน
เออกงมึงมิน
ไปตกเขาตอนนี้ไอ้กงมาอยู่ในไม่อยู่เมืองมินแล้วไปอยู่ในอยู่ในห้องขังแล้วอยู่ในกรง
ก็สมควรถือว่าไปทำร้ายเขาเราไม่ควร
ไปตกเขา อย่านะครับเราเป็นคนไทยแล้วครับเราอย่าไปทำร้าย เราอย่าไปทำร้ายคนเขมรหรือคนที่ไหนล่ะครับวันนี้เขาก็บอกแล้วครับหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ค่ะ ใช่ใช่
เหมือนเราเนี่ยเป็นคนไทยถ้าไปอยู่ในประเทศเขาถ้ามันทำร้ายเนี่ย เราก็จะรู้สึกอึดอัดเราก็รู้สึกจะโกรธ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราทำยังไงครับน้ำเย็นเข้าลูบเอาด้วยเหตุด้วยผล
ค่ะ ฮะ
อย่าไปใช้กำลัง เพราะวันนี้บ้านเมืองเราก็บอกแล้วครับว่ามันมีภัยรอบด้าน นะครับเราต้องเป็นหนึ่งเดียวจุดเดียวกัน อย่าทำตัวเหมือนเยี่ยงสสบางพรรคที่ไปดั้งด่ากองทัพ แล้วก็ทำกลางนะฮะไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยววันนี้เร็วๆนี้ครับเวรกรรมมันจะถึง
ฮะใช่
นะแล้วมันจะถึงแล้วและจะเห็นและรู้ว่าใครเป็นใคร
ค่ะ
นะครับเรื่องการข่าวเข้าใจนะครับว่าการที่จะพูดหรือการที่อะไรมันไม่ได้ช้าหรอกครับ
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่าการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าสื่อวันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ข้างรัฐบาลก็บางสื่อก็ไม่ได้เข้าข้างกองทัพ